สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า ฝรั่งกิมจูห่อฝรั่งแล้วลูกร่วง มันมีจากสาเหตุอะไรบ้าง ซึ่งตอนเนี้ย ผมก็กำลังเจอครับ แต่ว่าสาเหตุของฝรั่งที่ห่อแล้วลูกร่วงเนี่ยมันมีไม่กี่สาเหตุหรอก เดี๋ยวฟังแล้วไปปรับใช้นะครับ ผมทำฝรั่งกิมจูตรงนี้มาตั้งแต่ปี 59 นะครับ แล้วก็ ไม่มีการใช้สารเคมีเลยก็คือ จะทำแบบปลอดสารไม่มีการ ฆ่าแมลงไม่มีการ ฆ่าหญ้าในส่วนตรงนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่าฝรั่งกิมจูที่ห่อแล้วร่วงเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรผมทำคลิปวันนี้น่าจะวันที่ โหยเพิ่งออกเนาะ <laughs> 18 กุมภาปี 67 ครับเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม วันนี้จะพามาดูฝรั่งกิมจูที่ห่อแล้วลูกร่วงกัน ช่วงนี้ผมห่อไม่ทันครับเพราะว่า เดี๋ยวขอบ่นหน่อยคือเมื่อกี้เนี่ย ปั๊มผมเสียปั๊มน้ำเสีย จริงๆผมจะรดสัปดาห์หนึ่งเนี่ยผมจะรดวันเสาร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์แต่อีกวันหนึ่งคือวันพุธวันพุธเนี่ยรดตายตัวอยู่แล้วแต่ว่าเสาร์กับอาทิตย์นี่ก็สลับกันนะครับก็จะไม่รด แต่ทีนี้เนี่ยผมรดครั้งล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์วันนี้วันเสาร์ผมทำคลิป เพิ่งซ่อมปั๊มเสร็จครับ น้ำเพิ่งไหล ก่อนเนี่ยฮะมันก็คือหนึ่งในสาเหตุที่ฝรั่งลูกร่วงทีนี้มาดูครับเวลาเราห่อฝรั่งกิมจูทีเนี้ย การห่อแต่ละฤดูเพื่อนๆบางคนอาจจะไปเปิดเจอฤดูฝนฤดูหนาวเนาะมันก็จะแตกต่างกันอันนี้ผมมาขอทำคลิปเป็นฤดูร้อนแล้วกัน ฤดูร้อนเวลาเราห่อฝรั่งแล้วร่วงเนี่ยสาเหตุแรกเลยก็คือเราห่อลูกเล็กเกินไป ลูกเล็กขนาดไหนถ้าหน้าร้อนไซส์นี้ผมจะห่อครับเนี่ยไซส์ประมาณเหรียญ5บวกลบเนี่ย ประมาณเนี้ย เนี่ยผมห่อ ไซส์นี้ผมห่อ ถ้าห่อเล็กกว่านี้ถ้าเป็นฤดูฝนฤดูหนาวห่อเลยไม่มีปัญหาแต่ถ้าฤดูร้อนผมจะห่อลูกใหญ่หน่อย มันจะไม่ร่วงเนี่ยลูกไซส์นี้ผมจะห่อเนี่ยผมห่อไม่ทันนะช่วงนี้เพราะปั๊มมันเสียผมซ่อมมา4วันเนี่ยเพิ่งซ่อมเสร็จเนี่ยกว่าจะหาเจอเพราะผมส่งน้ำไกลครับมาถึงตรงนี้เนี่ย ท่อ PVC 100 ท่อนพอดีก็400 เมตรบวก PE อีก20 20 30 40บ้างบางแถวเนี่ยก็จะไหล ระยะทางไกลหน่อยอย่างแรกคือลูกเล็กเกินไปที่ห่อ อย่างที่สอง ที่เจออยู่ตอนนี้เลยที่ผมเจอเนี่ย ก็คือ น้ำไม่ถึง แต่ของผมไม่ใช่น้ำไม่ถึงนะผม ปั๊มเสีย ก็เลยทำให้เรารดน้ำเนี่ยล่าช้ากว่าปกติหน่อยนึง ตรงนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ ฝรั่งกิมจูลูกร่วง น้ำไม่พอ ห่อลูกเล็กเกินไปอย่างที่สามปุ๋ย ไม่ถึง โอ้พี่ข้อนี้ยากจังเลยปุ๋ยไม่ถึงพี่เอาอะไรเป็นเกณฑ์น่ะ อันนี้บอกเลยจากประสบการณ์ผมปลูกฝรั่งมาผมใส่ปุ๋ย อยู่2แบบครับเป็นปุ๋ยคอกกับปุ๋ยเคมี ปุ๋ยคอกเนี่ยผมใส่ ขี้วัวกับขี้ไก่ ปีละ2ครั้งแต่ปีนี้ใส่เยอะหน่อยเพราะมีเวลามีขี้วัวเยอะ ก็ใส่ช่วงที่ไม่มีฝนตกเพราะว่าช่วงที่ฝนตกผมกลัวเรื่องเดียวคือเรื่องเชื้อราแค่นั้นนะครับผมก็จะ ใส่เฉพาะช่วงที่ไม่ใช่ฤดูฝน อันนี้แนวทางผมนะ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีใส่แบบเดียวครับสูตรเสมอ15 15 15อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องถามผมนะว่าเฮ้ยพี่สูตรนั้นได้ไหมสูตรนี้ได้หรือเปล่า บอกเลยบ้านผม สูตรปุ๋ยน้อยครับ ผมใส่อยู่สูตรแค่เนี้ย15 15 15 เดือน ปีละ2เดือนครั้ง สูตรปุ๋ยเคมี2เดือนครั้ง แค่นั้นครับ ส่วนปุ๋ยคอกก็ ใส่จริงๆอ่ะปุ๋ยคอกใส่บ่อยได้ครับเพื่อนๆ2เดือน3เดือนครั้งก็ได้ไม่เป็นไรหรอก แต่ปุ๋ยเคมีผมจะ2เดือนครั้งตลอด พื้นที่1ไร่ผมใส่ประมาณ2ครุ เพราะต้นผมใหญ่ตรงนี้มันแล้วแต่ต้นนะถ้าต้นเล็กก็ไม่ต้องใส่เยอะขนาดผมก็ได้ แต่ของผม ต้นมันอายุเยอะแล้วเนาะ ผมก็เลยต้องใส่ปุ๋ยเยอะหน่อย แค่นั้นนะครับการใส่ปุ๋ย ปุ๋ยถึงน้ำถึง แล้วก็อย่าห่อลูกเล็กแค่นี้ฮะ ฝรั่งกิมจูจะไม่ร่วงเลยเพราะว่าสาเหตุที่ร่วงก็คือ ลูกเล็กเกินไปที่เขาร่วงก็เพราะว่าลูกเล็กขั้วมันยังไม่เหนียวไม่อะไรเนาะครับเวลาเราห่อไปเจอความร้อน มันก็จะทำให้ลูกเนี่ยหลุดได้ง่าย คือมันไม่หลุดไหมก็มีไม่หลุดแต่มันจะหลุดได้ง่ายกว่า อย่างที่สองก็คือน้ำไม่ถึงอันนี้แน่นอนนะครับปัจจัยหลักเลยคือน้ำเวลาทำสวน น้ำไม่ถึงยังไงก็ เดี๋ยวขอเป่าก่อนนะ พอน้ำไม่ถึงยังไงก็ร่วงแน่นอนครับเพราะเขาต้องการน้ำแล้วก็ปุ๋ย แค่นี้ฮะปัจจัยมันมีไม่กี่อย่างหรอก ที่ทำให้ฝรั่งกิมจูลูกร่วง หลักๆก็แค่นี้ครับไปดูเอาที่ผมเจอนะ มีอยู่3อย่างก็เพื่อนก็พยายามทำอะไรก็แล้วแต่พยายามทำให้แบบมันเขาเรียกอะไรมีระบบของผมหมายถึงว่าการใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่จำนวนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทุกๆ2เดือนครั้ง ส่วนปุ๋ยคอกก็2เดือนครั้งใส่ก็ได้จริงๆใส่สลับกันกับปุ๋ยเคมีก็ได้นะครับแต่ฤดูฝนเนี่ยผมขอว่า ยังไงก็ไปหมักก่อนแล้วกันถ้าจะใช้แต่ถ้าถามผมผมเลือกที่จะไม่ใช้ ฤดูฝนเพราะผมเบื่อที่จะมาต้องเจอปัญหาเชื้อราผม ปัญหาเชื้อรามันยุ่งยากมันแก้ยากไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเป็นผักสลัด ยิ่งแล้วใหญ่เลยถ้าไปเจอช่วงเชื้อราเนี่ยปัญหา ก็ดูเอาแล้วกันครับไปปรับใช้เพื่อนๆคนใดทำฝรั่งกิมจูอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ ในส่วนตรงนี้เพราะผมทำไม่ได้ใช้สารเคมี ต้นผมอาจจะดูโทรมเพื่อนๆอาจจะมองว่าไม่โละปลูกใหม่ <laughs> มันให้ผลผลิตอยู่ผมไม่ซีเรียสหรอกครับ ผมไม่ได้เอาฝรั่งเป็นรายได้หลักอยู่แล้วแต่ว่าที่ผมมาแชร์ประสบการณ์เพราะผมทำฝรั่งกิมจูมาเป็นอย่างแรกที่ผมทำสวน ก็เลยอยากให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางครับว่าเนี่ยทำฝรั่งมันก็แค่นี้เองนะไม่เห็นต้องคิดมากเลย อย่างผมทำเหมือนทิ้งๆขว้างๆก็โอเคอยู่แต่ต้องน้ำปุ๋ยต้องสม่ำเสมอให้ได้ครับฟิกมากเลย ตรงนี้สำคัญแล้วต้องมีวินัยในตัวเองมากการรดน้ำ ผลไม้เนี่ยไม่งั้นนะร่วงแน่นอนเนี่ยผมไม่ได้รดมาเกือบสัปดาห์เนี่ย6วัน ดูสภาพครับโอ้โหผมมองแบบสงสารต้นเลยฮะพอดูเนี่ยต้นที่ขาดน้ำเนี่ย ใบเขาจะเหี่ยวๆเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย ขาดน้ำเป็นทุกต้นเลย เพราะว่าช่วงนี้ผมห่อแล้วก็กำลังเอาผลผลิตแต่ว่า ปั๊มผมเสียเนี่ยฮะ สำหรับคลิปนี้ยาวแล้วครับจะนอกเรื่องแล้วก็หลักๆแค่นี้นะครับลูกร่วงก็มีห่อเล็กเกินไปน้ำไม่ถึงปุ๋ยไม่พอ แค่นี้นะครับปรับใช้เอาง่ายๆไม่ต้องไปถามใครว่าตัวเราเองเนี่ยจะรู้ว่าน้ำรดแค่ไหนถึงจะพอ แค่นั้นแหละครับเพราะดินแต่ละคนแตกต่างกันจะมาบอกว่ารด3ชั่วโมง2ชั่วโมง1ชั่วโมงของหนูรด30นาทีเองดินเราไม่เหมือนกันการรดก็ต่างกัน ตรงนี้ก็เข้าใจแล้วก็เอาไปปรับใช้ในแต่ละคนเพราะว่า คนที่รู้ดีที่สุดคือเจ้าของสวน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ